ทิม พิธาตอบแล้ว แหวนนิ้วนางข้างขวาใครให้มา พร้อมเฉลยความสำคัญชัดเจน เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ถูกพูดถึงตลอดเวลาค่ะสำหรับทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ที่หลังจากสิ้นสุดการหาเสียงน้ำหนักเขาก็ลดลงไปกว่า สี่ กิโลนะคะทำให้เวลาไปไหนมาไหนต้องคอยดึงกางเกงขึ้นตลอด จนทำเอานักข่าวเอาไปแซวกันว่าเป็นท่าประจำไปซะแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตตาดีที่โฟกัสไปที่แหวนที่นิ้วนางด้านขวาที่พิธาสวมใส่นะคะ โดยปรากฏในการเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีคนแซวว่าใช่แหวนที่เกี่ยวกับความรักหรือเปล่า หรือเป็นแหวนแทนใจ ซึ่งก็มีคนโยงไปถึงดาราสาวแอปทักษอรค่ะ ที่ได้ลงรูปแล้วมีแหวนที่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกัน ก่อนที่คุณแอปจะชี้แจงว่าเป็นแหวนส่วนตัวนะคะ ซึ่งนักข่าวก็ได้แซวพิธาว่านี่ใช่แหวนมั่นหรือเปล่า พิธาก็อมยิ้มค่ะแล้วตอบว่าไม่ใช่แหวนมั่น แต่เป็นแหวนที่ทางครอบครัวให้มา ซึ่งเป็นแหวนพระที่ทางบ้านนับถือค่ะ โดยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเอง